สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีกุมหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมเนาะ เป็นความรักในช่วงเดือนตุลาคม 2567 นี้นะคะ ชาวราศีกุมเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเอ่ยได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Tower บางท่านอาจจะเพิ่งพบเจอกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นไวมาก แล้วก็อาจจะพังยับเยินในช่วงเวลาหนึ่งก็เป็นไปได้ บางท่านถ้าเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ในช่วงนี้อาจจะยังมีความหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่เนาะ แต่บางท่านถ้ายังไม่เคยเกิดขึ้นก็อาจจะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยของความสัมพันธ์หรือบรรยากาศอะไรที่เรารู้สึกไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ตั้งสติตัวเองให้ดีๆนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ชาวราศีกุมและลัคนากุม สามไม้เท้านะคะ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะยังรอคอยใครบางคนอยู่หรือเปล่าเอ่ย อาจจะเป็นการรอคอยคนเก่าคนไกลนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่ยังรอคอยให้กลับมาคืนดีกันถ้าอยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยให้กลับมาพบมาเจอกันถ้ามีปัญหากันอยู่เนาะ หรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนเราเองก็กำลังวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีรักใหม่เข้ามาหรือมีคนสนใจคุณ บางท่านอาจจะรู้ตัวแต่ไม่เอา แต่บางท่านอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ เพราะว่าเหมือนเราอาจจะยังจดจ่อหรือว่ารอคอยอะไรบางอย่างอยู่ในช่วงนี้เนาะ จริงๆถ้าหันไปมองรอบๆตัวเราอาจจะเจอใครบางคนที่เขาก็ให้ความสนใจเราเหมือนกันนะคะ ทีนี้ดูพลังงานภาพรวมหน่อยว่าทำไมเป็นสามไม้เท้าเอ่ย หกไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็ควีนถือดาบ หมอรู้สึกว่าในช่วงนี้ชาวราศีกุมและลัคนากุมหลายๆท่านน่าจะรู้สึกว่าใครบางคนเขากำลังหันหลังให้กับคุณเนาะ เขาดูเหมือนไปสนใจเรื่องอื่นสนใจสิ่งอื่น จนทำให้คุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในตอนนี้คุณยังมีความสำคัญกับเขาอยู่ไหม แต่ว่า เราไม่กล้าที่จะถามหรือเปล่าเอ่ย เราเลือกที่จะรออยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ จริงๆเป็นไพ่หกไม้เท้าหวันมองว่าคุณกำลัง follow เขาเต็มที่เลยกำลังติดตามเขากำลังสนใจเรื่องของเขา เด็กถือดาบเข้ามาต่างหากเหมือนเราอยากรู้อยากถามมีอะไรที่คาใจเรามากมาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เลือกที่จะรอคอยอยู่ในพื้นที่ของเรา เขาคนนั้นของคุณอาจจะหันหลังให้กับคุณ แล้วก็ดูเหมือนไม่ได้ทุกข์ร้อนอย่างที่คุณกำลังทุกข์ร้อนอยู่ในตอนนี้เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะเขาอาจจะเหมือนไปพูดไปคุยหรือไปสนใจคนอื่น หรือทำตัวตามปกติ หรืออาจจะไปจริงจังกับเรื่องอื่น ยกเว้นเรื่องของคุณเลยแบบเนี้ย เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันไม่สบายใจ มันคาใจ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นถามยังไง บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีความระแวง แล้วก็ไม่ค่อยไว้วางใจคนรักของเราด้วยนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Tower แน่นอนล่ะค่ะว่าคุณรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยของความสัมพันธ์เนาะ ทีนี้เดี๋ยวดูหน่อยว่าเขาคนนั้นที่หันหลังให้กับคุณเขาหันหลังไปทำอะไรเอ่ย หนึ่งเหรียญเขาอาจจะไปหาความมั่นคงในชีวิตอยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้อาจจะไปก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บเงินก็ได้ หรือบางทีเขาอาจจะมองหาความมั่นคงอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาอยู่นะคะสามดาบมีปัญหาบางอย่างที่เขายังแก้ไม่ได้นะ แล้วมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ บางทีการที่เขาหันหลังให้กับคุณ อาจจะเป็นการที่เขาก็ไปพยายามแก้ไขปัญหาตรงนั้นอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันหกดาบเห็นไหม แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระหว่างคุณกับเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า บางทีปัญหาหนึ่งที่เขามองอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะ เลยทำให้เขาเลือกที่จะหันหลังไปจากคุณนะคะ รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันยังแก้ไขไม่ได้ พอมันแก้ไขไม่ได้เขาก็เลยเลือกที่จะงั้นก็ไม่แก้ละ ไปมองหาสิ่งอื่น หรือว่าไปหาความมั่นคงอะไรบางอย่างในชีวิต แต่ถ้าถามว่าเขาหันหลังให้คุณแล้วจะหันไปแล้วหันไปเลยไหมก็ไม่นะ จริงๆเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ก็ยังมีความละล้าละลังกับคุณอยู่ แต่อาจจะมองว่า อาจจะแบ่งความสำคัญในช่วงนี้ เขาอาจจะรู้สึกว่าการมองหาความมั่นคงในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า เช่นในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงิน หรือว่าชีวิตของเขาเองนะคะ เพราะมันไพ่ควีนถือดาบด้วย แสดงว่าตอนนี้เขาใช้เหตุผลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน บางทีคุณไปสะกิดเขาเยอะๆ คุณอาจจะเจอเขาในเวอร์ชันที่ค่อนข้างโหดร้ายได้ ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้เนาะ ทีนี้มาดูกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไปเซ้าซี้เขามาก คุณอาจจะเจอเขาในเวอร์ชั่นที่ไม่ค่อยอยากพูดคุยหรืออธิบายอะไรเท่าไหร่ อาจจะดูเข้มงวดค่อนข้างมากเหมือนกัน หรือบางทีการพูดจาก็อาจจะไม่ค่อยหอมหวาน ไม่ค่อยอ่อนโยนอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะบอบช้ำได้นะคะเจ็ดดาบ คุณจะรู้สึกละล้าละลังเนาะ <laughs> Strength ด้วยนะคะ สี่ดาบ King ถือไม้เท้าเขายังไม่ได้ไปไหนหรอกนะคะ แต่เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานมากขึ้น หรืออาจจะสนใจเรื่องเงินมากขึ้น หรืออาจจะอยู่นิ่งมากขึ้นในพื้นที่ของตัวเองเนาะ ยังไม่ได้ปล่อยความรู้สึกที่มีให้หรอกนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรในช่วงนี้ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะรู้สึกสงสัย คุณจะรู้สึกสับสน คุณจะรู้สึกลังเล คุณจะรู้สึกแบบ มันไม่น่าปลอดภัยไม่น่าไว้วางใจนะอะไรเงี้ยค่ะเป็นไพ่เจ็ดดาบคุณจะรู้สึกละล้าละลังกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ทิ้งคุณไปเลยขนาดนั้นแต่ว่าคุณก็รู้สึกเหมือนมีก็เหมือนไม่มีไม่มีก็เหมือนยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นบรรยากาศแบบนั้นเนาะเป็นไพ่สเตนด้วยบางท่านถ้าได้คุยกันก็อาจจะยิ่งคุยยิ่งเหนื่อยนะคะยิ่งคุยยิ่งเหนื่อยยิ่งคุยยิ่งท้อยิ่งมียิ่งรู้สึกอ่อนล้าไปทางใจมีไพ่สี่ดาบแสดงว่ามันจะมีช่วงเวลาที่หยุดนิ่งนะอาจจะเป็นตัวของคุณที่หยุดนิ่งไปเองก็ได้รู้สึกเหมือนมันเหนื่อยแล้วไม่อยากพยายามแล้วหรือบางท่านก็อาจจะเจอเขาที่หยุดนิ่งแล้วเราเองก็ทำอะไรไม่ได้ในช่วงนี้เนาะเพราะฉะนั้นหมดมองว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ชาวราศีกุมอาจจะรู้สึกเหมือน มันยากกับเราตรงที่เราไม่รู้ว่าเราจะลุกขึ้นมาทำอะไรก่อนนะคะการจะลุกขึ้นไปลุยเลยบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่เราต้องการขนาดนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้ไปดูเขากันบ้างว่าเขาเป็นยังไงในช่วงนี้เนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าเขาคนนั้นคนที่ชาวราศีกุมและลัคนากุมคิดถึง เป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานอีกใบค่ะ7เหรียญค่ะดูจะเบื่ออยู่นะคะในช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจอาจจะเป็นความสัมพันธ์ก็ได้ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากหรืออาจจะเป็นความคาดหวังที่ไม่ว่าจะหวังแค่ไหนรอแค่ไหนลงทุนแค่ไหนสุดท้ายเหมือนเดิมเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ดาบก็ดูจะเหนื่อยดูจะเหมือนแบบอยากจะพักมากกว่าที่จะลุกขึ้นมาพยายามทำอะไรในตอนนี้เนาะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น7เหรียญเอ่ย เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ค่อยได้ดั่งใจเขานะคะในเรื่องของความรักเลยทำให้เขาเลือกที่จะพักผ่อนไปก่อนในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะทำให้ชาวราศีกุมรู้สึกเหมือนเขาดู drop ลงไปเนาะเขาดูเหมือนมีระยะห่างเขาดูเหมือนสนใจเรื่องอื่นไม่ค่อยสนใจเรื่องเราก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจได้นะคะคิงถ้วยเท้านะคะ ควีนดาบนั่นไงมาอีกแล้ว4ดาบนะคะมาบ่อยจังเลย <laughs> 7ดาบนะคะโอเค แน่นอนล่ะค่ะว่าเขาดูนิ่งแต่ในความนิ่งของเขาเหมือนว่าเขา ก็เหมือนอยากได้คำตอบนะในการนิ่งของเขาอะค่ะเป็นไพ่ควีนถือดาบอาจจะเป็นลักษณะการลองใจก็ได้บางทีถ้าช่วงนี้เขาเงียบไปอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขากำลังลองใจอยู่นะคะว่าแล้วคุณจะทำยังไงต่อไปคุณจะมีพฤติกรรมแบบไหนคุณจะมี reaction แบบไหนเนาะแต่ถ้าคุณก็เงียบเหมือนกันนิ่งเหมือนกันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกก็เซ็งได้เหมือนกันนะคะทีนี้4ดาบ7ดาบมาเจอกันบวกกันแล้วได้ทีนี้4ดาบ7ดาบมาเจอกันหักแล้วก็เลยได้3ดาบแน่นอนล่ะค่ะว่าเขาจะรู้สึกเหมือนมันมีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาอยู่ นะคะบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คนระมัดระวังนะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเขานิ่งไปแล้วคุณก็นิ่งเหมือนกันอาจจะทำให้เขาคิดว่าคุณเองก็มีคนอื่นก็ได้นะคะบางท่านถ้าเคยมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่แล้วก่อนหน้านี้บางทีนี่ก็อาจจะย้อนกลับมาไม่ว่าณตอนนี้จะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่อาจจะทำให้เขาคิดว่ากำลังมีอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวขอนึงใบให้7เหรียญหน่อยเขากำลังเซ็งอะไรเอ่ย 8เหรียญนะคะ ชีวิตประจำวันก็น่าเบื่อค่ะในช่วงนี้8เหรียญ7เหรียญมาเจอการหักลบกันแล้วได้1เหรียญนะคะอย่างที่บอกแหละว่าช่วงนี้เขาเหมือนไปพยายามมองหาความมั่นคงในชีวิตอาจจะไปก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บเงินเป็นหลักก็ได้ เพราะว่า ในเรื่องของความรักมันดูเหนื่อยเหลือเกิน มันดูน่าเบื่อเหลือเกินสำหรับเขาอะนะคะHermit เป็นช่วงเวลาที่เขาใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นลักษณะการไปพยายามตกตะกอนความคิดตัวเองมากกว่า เป็นการประมวลผลนะคะ ว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมันเป็นยังไง และจะเอายังไงต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วหลังจากนี้ในช่วงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างเอ่ย คนรักของชาวราศีกุมและลัคนากุม 4เหรียญนะคะ ดูจะวุ่นวายกับเรื่องเงินเนาะ คิงดาบด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ 5ดาบ 5ไม้เท้านะคะ ขออภัย 5ไม้เท้านะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ทำไมอะ อันนี้หมอใช้แคนนอนนะ มันน่าจะโฟกัสไหม โอเค ชัดแล้วเนาะ 5ไม้เท้านะคะ แล้วก็ The World นะคะ โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาหวดมองว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่ดูนิ่งมากขึ้น แล้วก็หวงแหนความเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในลักษณะของการที่พยายามจะกักหรือเก็บซ่อนอะไรบางอย่างเนาะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่พยายามอธิบายความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะ เลยที่จะนิ่งแล้วก็เงียบมากกว่า แต่ในการนิ่งหรือว่าเงียบไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดีมากนักนะ มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการรอให้อีกฝั่งหนึ่ง take action มาเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วหวานมองว่า เขาอาจจะกำลังรอคอยดูผลลัพธ์จากสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ ว่าถ้าเขาเงียบไปนิ่งไปหรือเฉยๆไปแล้วคุณจะทำยังไงบ้าง ถ้าคุณก็นิ่งเหมือนกันเฉยเหมือนกัน อาจจะทำให้เขารู้สึกว้าวุ่น และสิ่งที่เขาว้าวุ่นอาจจะทำให้เขาคิดในด้านที่ลบมากกว่าด้านที่บวก มีไพ่ The World เข้ามาด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะไปสู่จุดที่ค่อนข้างอิ่มตัว The World เป็นไพ่ใบสุดท้ายของไพ่ Major Arcana เพราะฉะนั้นบางทีบางอย่างมันอาจจะไปสู่จุดที่ค่อนข้างอิ่มตัวสำหรับเขา เดี๋ยวดูซิว่า The World คืออะไรเนาะ มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาเขาอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความยุ่งเหยิงกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นการที่เขาตีกับตัวเองก็ได้นะคะ The Fool ค่ะ ใบแรกกับใบสุดท้ายมาเจอกัน โอเค เขาจะไปสู่จุดอิ่มตัวที่เป็นจุดที่แบบ งั้นปล่อยดีกว่า ก็คือเหมือนไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไร มันจะเหมือน คือเขาจะเหมือนไปสู่จุดที่ค่อนข้างจะพีค คือคุณอาจจะมองว่าเขาดูนิ่งๆนะ แต่ว่าจากหน้าไพ่ที่เห็นว่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้นิ่งหรอกค่ะ เขากำลังพาตัวเองไปสู่จุดพีค พอพีคที่สุดแล้ว เขาจะทิ้งดิ่งตัวเองลงมา แล้วมันก็จะล่องลอยแบบเนี้ย ก็คือไม่มีทิศทางละ เมื่อมันตึงเต็มที่แล้วมันขาดไปแล้ว มันก็จะไม่มีทิศทาง แต่ถ้าถามว่า จะถึงขั้นที่จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้นไหมหรือว่าไม่ได้ถึงขั้นนั้นเดี๋ยวค่อยดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณก็ได้แต่ว่าถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นหมอรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากจะแบกความกดดันมากกว่ามันเบื่อหน่ายแล้วมันก็ แล้วแต่ให้มันเป็นไปอย่างเงี้ยมากกว่านะคะไพ่ใต้สำรับไพ่สามไม้เท้าเห็นไหมยังเป็นลักษณะการรอคอยอยู่เลยซึ่งเป็นไพ่พลังงานหลักของคุณด้วยนะคะชาวราศีกุมและลัคนากุมบางทีอาจจะเป็นลักษณะของการที่มันเหมือนถึงจุดอิ่มตัวแล้วแล้วก็ปล่อยให้มันเลยตามเลยแล้วก็รออยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปเนาะทีนี้มันมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่เป็นไพ่ควีนถือดาบกับคิงถือดาบนะคะหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยได้คุยกันหรือเปล่าเอ่ยหรือการพูดคุยมันไม่ได้มีความหอมหวานอยู่ในนั้นอาจจะเป็นการพูดจาประชดประชันกระแทกแดกดันหรือเป็นการที่ไม่ได้บอกความรู้สึกลึกๆในใจตัวเองออกมาก็เป็นไปได้เหมือนกันเลยทำให้สถานการณ์มันห่างแล้วมันก็ห่างอีกห่างแล้วก็ห่างอีกห่างแล้วก็ห่างอีกมันจืดแล้วก็จืดอีกจืดลงไปเรื่อยๆจนในตอนนี้มันกลายเป็นความเบื่อหน่ายเป็นความรู้สึกที่ไม่กล้าที่จะพูดออกมาตรงๆนะคะว่าจริงๆแล้วในตอนนี้รู้สึกยังไงเพราะไม่รู้ว่าอีกฝั่งนึงยังอินอยู่ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะชาวราศีกุมและลัคนากุม เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะ ขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นเนี่ยค่ะเขารู้สึกไงกับชาวราศีกุมและลัคนากุมเอ่ย ใครเป็นชาวสองทักทายเข้ามาได้นะคะ จะได้รู้ว่าชาวสองชาวราศีกุมมีเยอะไหมเอ่ยไพ่สเตรนเขายังมีความผูกพันกับคุณอยู่มากนะคะชาวราศีกุมและลัคนากุมแต่ความสัมพันธ์นี้ก็ทำให้เขาค่อนข้างจะเหนื่อยมากด้วยเช่นกันเนาะซึ่งไพ่สเตรนเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีสิงห์นะคะเป็นคู่ตรงข้ามของชาวราศีกุมหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกดึงดูดกับเขาดึงดูดแบบแปลกๆดึงดูดแบบไม่รู้ว่าดึงดูดอะไรนักหนาแต่ทำไมมันตัดไม่ขาดสักทีทั้งๆที่เหนื่อยเหลือเกินเนาะเจ็ดดาบนะคะมีความละล้าละลังกับคุณอยู่ค่ะมีอาการลับๆหล่อๆละล้าละลังไม่สนใจแต่ก็สนใจหรือพูดออกมาไม่หมดก็เป็นไปได้เหมือนกันสี่ดาบค่ะดูจะหยุดนิ่งและพักเบรกนะคะเหมือนจะเฉยๆแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เฉยขนาดนั้นนะเหมือนก็ยังมีความรู้สึกรู้สาอยู่นะคะแต่ว่าระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นปัญหาอยู่ก็ได้เพราะว่าพอ7ดาบกับ4ดาบมาเจอกันหักลบกันแล้วได้3ดาบเป็นปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้เนาะบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คนหรือเป็นปมเป็นแผลนะคะบางทีเขาอาจจะจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคุณมีคนอื่นหรือว่าคุณสนใจคนอื่นหรือคุณแบบ มีบุคคลอื่นอยู่ตลอดเวลาก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าระหว่างคุณกับเขาเคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนหรือถ้าเขาเคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนบางทีนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ปลุกเขาอยู่ตลอดเวลาว่าคุณต้องมีเรื่องแบบนี้อยู่ตลอดก็ได้นะ 7เหรียญนะคะไพ่พลังงานของเขาเขาคงจะเบื่อคุณนั่นแหละค่ะคือในการเบื่อในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเบื่อแล้วไม่รักแล้วไม่เอาแล้วนะแต่น่าจะเป็นลักษณะของการเบื่อความสัมพันธ์เบื่อสถานการณ์ที่เป็นคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจเขานะคะบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาต่อไปได้ยากสำหรับเขาหรือว่าสิ่งที่เขาคาดหวังสิ่งที่เขาปรารถนาแล้วมันยังไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นสักทีก็เลยทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายได้นะคะเป็นไพ่ Hermit ด้วยเห็นไหมเขาในช่วงนี้อาจจะใช้เวลาในการเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะแต่ในการอยู่คนเดียวในที่นี้คือการคิดทบทวนประมวลผลเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่เนาะเป็นการพยายามตกตะกอนนะคะว่าเขาควรจะเอายังไงต่อไปดีนะคะมันมีความรักมีความผูกพันอยู่ในนั้นแต่ก็มีความเหนื่อยอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า7เหรียญเขาเบื่ออะไรนะคะเขากำลังเซ็งอะไรเอ่ย9ดาบนะคะค่อนข้างจะเครียดนะ คิงถือเหรียญค่ะ น่าจะเป็นสิ่งที่เขาหาคำตอบไม่ได้แล้วก็หาทางออกไม่ได้นะคะ แล้วก็เหนื่อยกับการที่จะพยายามหาคำตอบหาทางออกด้วยเป็นไพ่คิงเหรียญคืออะไรที่มันดูยากก็ไม่อยากจะรับรู้ไม่อยากจะสนใจแล้วนะอยากจะปล่อยวางแล้วนะอยากจะไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอื่นในชีวิตมากกว่าสิ่งที่สามารถทำได้เนาะแต่ใจมันก็ผูกพันนะคะก็บางทีที่เบื่อนี้อาจจะไม่ได้เบื่อคุณคนเดียวนะคะอาจจะเบื่อตัวเองด้วยกับอาการที่ตัวเองเป็นอยู่ในตอนนี้คือรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะคะก็ยังมีความผูกพันกับคุณอยู่ดีจะตัดทิ้งก็ตัดไม่ได้แต่ไปต่อให้มันได้ดั่งใจก็น่าจะค่อนข้างยากเหมือนกันเห็นไหม6ดาบเหมือนอยากจะหนีตลอดเวลานะคะเป็นความรู้สึกเหมือนมันไม่ปลอดภัยแต่หนีไปแล้วสุดท้ายก็ยังคิดถึงอยู่หนีไปแล้วสุดท้ายก็ยังต้องการที่จะกลับมาอยู่เนาะบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าคุณจะหนีหรือเขาจะหนีสุดท้ายแล้วก็กลับมาหากันอยู่ตลอดเวลาเนาะ อัศวินถือถ้วยอยากมองหาบรรยากาศใหม่ๆความรักครั้งใหม่แต่สุดท้ายแล้วก็บล็อกค่ะเป็นไพ่8ดาบนะคะก็ยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะจริงๆแล้วหวานมองว่าคนคนนี้ก็อาจจะไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกนะเขาก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกหรือมีคนสนใจเขาเหมือนกันบางทีเขาก็อยู่ในจุดที่เขาอยากจะหนีจากคุณไปแล้วก็ไปเปิดใจเองเต็มที่นะคะแต่สุดท้ายแล้วก็หนึ่งคือไปเจอคนที่มันก็รักไม่ได้นะคะเขาอาจจะไปเจอคนที่สุดท้ายแล้วมันไม่สามารถจะเปิดใจได้จริงๆหรือสองก็คือว่าเขาไม่เปิดใจเลยยังไม่ได้มองยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้แบบ เช็คของเลยว่าโอเคไหมแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะไม่เอาไปเองมากกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เบื่อในตอนนี้อาจจะไม่ได้เบื่อคุณคนเดียวนะคะแบบว่าเขาน่าจะเบื่อตัวเองด้วยเช่นกันเบื่อกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในตอนนี้เนาะ ทีนี้ขอหนึ่งใบ Hermit หน่อย Hermit ต้องการอะไรเอ่ย Magician ค่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางอย่างที่ยากลำบากนะคะอยากให้ทุกอย่างมันอยู่ในกำมือให้มันควบคุมได้ในกำมือของตัวเองเนาะพยายามหาวิธีอยู่นะคะคิงถือไม้เท้าด้วย เขาพยายามจะใช้วิธีในตอนนี้คือการนิ่งนะคะ เป็นการนิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหวไพ่ใต้สองขึ้น3ดาบ เขาน่าจะรู้สึกว่ามันแก้ไขไม่ได้ เขาเลยเลือกที่จะนิ่งมากกว่าเนาะ เห็นไหม ควีนดาว โอ้โอ้8เหรียญนะคะ คือหวานรู้สึกว่าตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปอย่างเรื่อยๆอะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นแบบนั้นอะพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าการนิ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้มากกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูแนวโน้มกันหน่อยว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ดูแนวโน้มหน่อยค่ะว่าความรักจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ขอ4ใบค่ะ Temperance ค่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะมีไพ่ Temperance ขึ้นมาอ่อนมองว่าหลายท่านยังเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันอยู่เป็นความสัมพันธ์แบบเลี่ยงกันไปเลี่ยงกันมา ขึ้นก็ขึ้นไม่สุดแต่ลงก็ลงไม่สุดด้วยเช่นกันนะคะ1เหรียญค่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ3ดาบก็ยังเป็นปัญหาอยู่เนาะ The Tower ด้วยนะคะมีไพ่ The Tower ขึ้นมาก็คือต้องระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันนะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ หรือบางท่านถ้าเคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงนี้ก็อาจจะยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่เนาะ3ดาบเข้ามาพร้อมกับไพ่ The Tower นะคะ สิ่งที่มันเป็นปัญหามันน่าจะยังตามมาหลอกมาหลอนอยู่นะคะในช่วงเดือนนี้หวั่นว่ามันยังไม่ได้คลี่คลายไปถึงแม้ว่าจะมีไพ่ Temperance กับไพ่1เหรียญที่บ่งบอกว่าบางทีการประคับประคองในที่นี้มันอาจจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดคือการไม่พาไปสู่จุดที่แย่ที่สุดหรือว่าดีที่สุดมากจนเกินไป มันมีไพ่1เหรียญก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ใจเย็นๆนะจริงๆผมมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีความจริงจังอยู่นะคะยังมีความมั่นคงอยู่ในนั้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่มันจะผ่านไปอย่างเชื่องช้ามันจะผ่านไปอย่างเรื่อยๆบางทีถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันเป็นไปค่อยๆเลี้ยงค่อยๆประคับประคองมองว่ามันก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าเอาแต่โฟกัสแต่ปัญหาโฟกัสแต่สิ่งที่มันค้างคาก็จะรู้สึกเหมือนระเบิดเวลานะคะที่มันพร้อมจะระเบิดตลอดเวลาเลยปัญหาต่างๆมันพร้อมที่จะปะทุขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหวันมองว่าชาวราศีกุมอย่างที่บอกแหละบางท่านอาจจะรู้สึกเหมือน มันก็ค้างคานะมันก็มีคำถามนะแต่ว่าก็ไม่แลกดีกว่าก็อยู่เฉยๆในที่ของตัวเองดีกว่าเหมือนค่อยๆประคับประคองหรือค่อยรอคอยไปเรื่อยๆนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งคุณอยู่ที่บอกแล้วเขาไปสู่จุดที่เขาค่อนข้างจะเบื่อแล้วเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับทั้งความสัมพันธ์ทั้งตัวเองอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะพยายามดันตัวเองขึ้นไปแล้วก็ทิ้งดิ่งตัวเองลงมาแล้วสุดท้ายก็จะกลายเป็นร่องรอยคือปล่อยทุกอย่างไปตามสายลมเลยจะไปทางไหนก็คือไปนะคะ ปัญหาอาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไขขนาดนั้นนะมีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาด้วยหวั่นว่าลึกๆในใจก็ยังไปต่ออยู่นะคะความสัมพันธ์ต่อให้รู้สึกว่าจุดหมายปลายทางก็เห็นยังยากลำบากเหลือเกินแต่ว่าก็น่าจะยังอยากเสี่ยงไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เนาะทีนี้หมอจะขอหนึ่งใบให้ The Tower หน่อยว่า The Tower คืออะไรนะคะ สี่ถ้วยค่ะ เหมือนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วต้องการอะไรเนาะ ก็เลยทำให้เหมือนทุกอย่างมันดูไม่ปลอดภัยตลอดเวลานะคะ บางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็แล้วแต่มีรักใหม่เข้ามา แต่ก็ยังไม่ได้เป็นคำตอบที่ตัวเองต้องการขนาดนั้น สองไม้เท้าค่ะ ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกก็ยังรู้สึกว่ายังอยากจะเลือกทางนี้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าทางเลือกนี้จะไม่ค่อยปลอดภัยแต่สุดท้ายแล้ว มันเหมือนเป็นตึกที่เรารู้สึกว่า มันก็ดูรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงนะ มันดูไม่ค่อยปลอดภัยหรอก แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างล่อตาล่อใจและทำให้รู้สึกว่าอยากจะเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป ซึ่งในการเดินขึ้นไปก็เหมือนต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ เพราะว่า ปัญหาคืออย่างที่บอกแล้วว่าตึกมันดูไม่ค่อยปลอดภัย มันมีปัญหาอยู่แล้ว รู้อยู่แล้วมันเป็นปัญหา แต่มันมีบางอย่างหลอกล่อให้พยายามขึ้นไป แต่ในการขึ้นไปก็รู้สึกไม่ไว้วางใจ มันจะถล่มเมื่อไหร่ มันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ก็ยังอยากที่จะขึ้นไปอยู่ดี บรรยากาศความสัมพันธ์ก็น่าจะยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ในช่วงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหวานมองว่าหลายท่านถ้าเกิดว่าใจเย็นๆค่อยๆดูไปเรื่อยๆ บางทีก็ยังประคับประคองความสัมพันธ์นี้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าการอดทนสู้ต่อในความสัมพันธ์ก็อาจจะยังรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยอยู่ดีเนาะ ทีนี้มาดูคำแนะนำกันนะคะ Let your friend help you ลองให้เพื่อนช่วยดูค่ะ บางท่านถ้าเกิดว่าคุยกันสองคนแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ อาจจะต้องลองหาตัวช่วยดูเนาะขอคำแนะนำหน่อยค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย การเงินแล้วก็อาชีพนะคะ อาจจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะ บางทีอาชีพที่ต่างกันอาจจะทำให้มุมมองความคิดการใช้ชีวิตแตกต่างกันไปด้วยนะคะ Healing Family Issue นะคะ มีปัญหาครอบครัวหรือเปล่าเอ่ย ครอบครัวของเรา ครอบครัวของเขา ครอบครัวของเขากับเรา หรือครอบครัวของเรากับเขานะคะ ถ้ามีปัญหาก็ต้องหาเวลาไปซ่อมแซมเยียวยาจุดนี้ก่อนนะ This could be the one อาจจะเป็นคนนี้นะคะ Flirt โอเค ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณยังรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หา อยากจะคุย อยากจะจีบ อยากจะหยอดเอาเลยค่ะเต็มที่นะคะ แต่ที่บอกแหละว่าตอนนี้มันยังมีอุปสรรคอยู่นะ บางท่านอาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาครอบครัว หรือความรู้สึกจิตใต้สำนึกลึกๆในจิตใจ หรือว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ยังต้องได้รับการซ่อมแซมเยียวยาและแก้ไขเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ deception นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าไม่ค่อยไว้วางใจกัน หรือว่าไม่ค่อยอยากจะเชื่อใจกันสักเท่าไหร่เนาะ รู้สึกเหมือนใครบางคนกำลังใส่หน้ากากในความสัมพันธ์นี้อยู่ จริงๆแล้วอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจนะคะ ค่อยๆดูไปก่อน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ This could be the one อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ คนที่ทำให้คุณรู้สึกถึงแรงกระตุ้นอะไรอย่างหนึ่งภายในจิตใจ ที่ทำให้เราอยากจะคุย อยากจะยอ อยากจะจีบ ทำให้เรามีพลังในด้านนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเป็นคนนั้นอยู่ ลองปลุกพลังด้านนี้ขึ้นมา แล้วค่อยๆปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีกุมและลัคนากุมและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย